สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้ป้าแมวพามาเบิ่งมันสำปะหลัง ฝนตกโปรยปรายมาสามรอบแล้ว รอบที่สามกะบ่แห้งปานใด อันนี้เป็นมันอีเหลืองน้อย มันนาที่ป้าแมวรักษาทอนพันธุ์ไว้ ป้าแมวเอามาใส่ดินที่ถมใหม่ แล้วก็เดินน้ำหยด ป้าแมวว่า <laughs> อ่า มันพออันมาฉีดฮอร์โมนได้ไป เพราะว่ามันแตกเป็นใบเขียวแล้วแหม ส่วนมาก โดยส่วนมากกะเป็นใบเขียวแล้ว กะถือว่าเกิดดีแทบทุกต้น อันนี้เป็นดินที่ถมใหม่ เกิดดีแทบทุกต้น แล้วก็หันมาเบิงทางดินแดง กะแตกคือกัน แตกยอดคือกัน แต่ว่าก็มีบางต้นที่บ่ค่อยเกิด กะอย่ามันถือว่าเกิดแน่บ่เกิดแน่ ปลูกเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ไว้ ป้าแมวปลูกวันที่สิบห้า สิบห้ามีนาคม สิบห้า ตอนนี้ก็จะสิ้นเดือน อายุเพิ่นก็สิบ่ได้สิบกว่าวันละบ่เนาะ สิบกว่าวัน มันพอฉีดฮอร์โมนใส่หรือยัง <laughs> ถ้าฝนเซาตกมันก็ดินก็เริ่มที่จะบ่ซุ่มแล้ว เพราะว่ามันเป็นดินแดง ดินที่บ่ค่อยอุ้มน้ำปานใด ที่ป้าแมวปลูก แต่ว่าก็ได้ผลอยู่ เป็นหมากเป็นหัวให้อยู่ เนี่ย น้ำกำลังหยด พาไปเบิ่งหม่องใดน้อหยด <laughs> ได้แล้ว หยด หยดค่อยๆ ก็บ่ได้หยดแห้งปานใด ก็พอดีให้ต้นเพิ่นชุ่มๆนั่นละ บางต้นก็คือจั่งยอดอ่อนอยู่ บางต้นก็คือจั่งพอจะฉีดแล้ว ป้าแมวก็เลยสงสัย <laughs> ไผที่เฮ็ดไร่มันก็คอมเมนต์บอกป้าแมวแหน่เด้อ หรือว่ามันอ่อนโพดบ่ อย่าฟ้าวฉีดว่าซั่นบ่ มันจะลวกเบิดคือว่า ป้าแมวมีแต่อันฉีดฮอร์โมนตอนนั้นเดือนหนึ่ง อันนี้มันก็เพิ่งได้สิบ สิบสามวัน ประมาณนี้ล่ะ ฉีดเข้าไปยอดเพิ่นจะบ่ยุบเบิดซะบ่ <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก พามาเบิ่งการแตกยอดของมันสำปะหลัง แล้วก็ฝากถาม อ่า คุณผู้ชมที่เพิ่นปลูกมันสำปะหลังเนาะ สิบกว่าวันนี่มันพอ ฉีดฮอร์โมน ฉีด อันใดล่ะ ปุ๋ยเกล็ด ใส่หรือยัง ปุ๋ยเขียวเฮานะ ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกป้าแมวหน่อยเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามเป็นกำลังใจ อ่า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พูดคุยกับป้าแมวเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ